นี้ของพี่แอม เอมมี่กิติยาลดมาขนาดนี้ได้เนี่ย คือใช้จริงชอบจริง มีความแบบเป็นงานสีชมพูอ่อนๆนะคะอัมวิตซีนะคะของคุณแก้มกี้ชาแนลนะคะเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อยู่ในใช้แล้วไม่ชอบ เพราะอะไรเพราะว่าแกได้มาจากร้าน All About You นะคะ Facial Toner ขนตาที่มีความฟึ่มขึ้นคืองานไฮไลท์ อันนี้คืองาน contour นะคะ ยังไม่มาทำรีวิวเลย <laughs> ตัวใหม่ล่าสุดของจองแซมมุนนะคะ สวัสดีค่ะ เราเจอกันที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำคอนเทนต์ที่ไม่เคยทำมาก่อน เราจะมารีวิวของออกใหม่กันทุกคน ความรู้สึกว่าช่วงนี้ของออกใหม่เยอะมาก จนต้องรวบทุกอย่างแล้วก็มาพูดถึงในวิดีโอเดียว นี้นะคะก็จะมีทั้งเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์ของที่แอมได้มาส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจาก Lazada และแกมรู้ว่าเขาจะมีโปรช่วง สามสาม เสียเงินทุกเดือนนะ เริ่มที่สกินแคร์ก่อนเลยนะคะอันนี้เอาขอพูดขอพูดคุณน้องที่ไม่ได้อยู่ใน Lazada ก่อนอย่างแรกนะคะ นี้ของพี่แอม เอมมี่กิติยามาลองทุกคน อันนี้คือ Amglow Early Boost White Skin Serum นะคะแล้วน้องเขาเนี่ยจะเป็นเซรั่มหน้าตาแบบเนี่ยสีขาวๆขุ่นๆแบบนี้เลยทุกคน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้แกมชอบเซรั่มตัวนี้มากๆนะคะ คือกลิ่นของเขากลิ่นเขามีความหรูหรามากๆ แล้วก็สัมผัสเขานะคะเกินราคา สามร้อยเก้าสิบ ที่แกมซื้อมา ลดมาขนาดนี้ได้เนี่ยคือใช้จริงชอบจริงช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมากๆนะคะ ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะให้ผิวเราแบบมีความฟู ความ glow มีความใสรูขุมขนแกมดูเล็กลงเพราะว่าผิวเราอะดูฟูขึ้น จริงตัวเนี้ยผิดคาดมากดีมากใช้แล้วชอบมาก ทั้งกลิ่นทั้งสัมผัสแกมไม่มีอะไรจะติเลยชอบมากนะคะใครลองได้ตัวนี้เนี่ยแกมซื้อมาจากเพจเอ่อ Facebook Glow นะคะ เพื่อนๆไปดูได้ ใช้จริงชอบจริงรักจริงนะคะ นี่นะคะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ออกใหม่อีกตัวหนึ่งนะคะ จากนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Sakura White Hya Booster Serum นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มอีกตัวหนึ่งที่พิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือ มีความแบบเป็นงานสีชมพูอ่อนๆนะคะ ลงไปบนผิวเราทันทีทันใดนะผิวเราจะรู้สึกว่ามีความ glow ขึ้นมาเล็กน้อย เหมือนตัวเนื้อเนี่ยเขาจะไปทำให้ใบหน้าเรามีความสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็ผิวดูเคลือบดูใส งานอมชมพูจริงๆแกไม่รู้ความว่าช่วงนี้นะคะมีสกินแคร์ที่แกแบบทดลองใช้อยู่อะไรเงี้ยแกมก็จะยังใช้น้องเขาไม่ถึง เจ็ด วันทุกคน แต่ว่าลงน้องเขาไปครั้งแรกเราจะรู้สึกได้ถึงความ glow ความใสความแบบผิวมีประกายขึ้นมานะคะนะคะวิตซี Awena นะคะ อันนี้จะเป็นเซรั่มวิตซีนะคะของคุณแก้มกี้ชาแนลนะคะวิตซี Awena ทุกคนวิตซีที่ขออุบไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่ารีวิวยังไม่ออก ยังแบบยังตัดไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นเซรั่มวิตซีตัวหนึ่งที่ทำให้แกมผิดคาด เป็นเซรั่มวิตซีหลักร้อยที่ทำได้อย่างที่เขาเคลมมาให้ทุกคนดูเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใน Lazada ตอนนี้นะคะ ตัวนี้มีโปรอยู่ เขาจะเป็นงานวิตซีแบบเสถียรนะคะมีความจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะ เพราะว่าให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมาก เรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยแกมให้เลย เพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวแกมได้จริงๆ แล้วก็ช่วย balance ความมันบนใบหน้าแกมได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของแบบความกระจ่างใสแล้วก็รอยดำนะคะ รอชมในรีวิวเต็มๆได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสกินแคร์ตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Vichy ทุกคน อันนี้ทางแบรนด์เขาส่งมาให้แกมนะทุกคนได้ทำการใช้น้องเขาไป สอง วันเท่านั้นจะมารีวิวความรู้สึกของ สอง วันที่แกมได้ลองเขามานะคะเขาเคลมมาว่าช่วยจบปัญหาจุดด่างดำ จัดการช่วยลดช่วยตัดแล้วก็ช่วยฟื้นฟูนะคะ แกมให้เพื่อนๆดูข้อมูลตรงนี้นิดนึงนะคะ ส่วนผสมของ acid นะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิว มีส่วนผสมของวิตามิน ซี จี ผสมของ niacinamide นะคะ ช่วยทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส ลดจุดด่างดำทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ จริงๆ แกมอะอยากรีวิวเต็มๆ คือแกมอยากลองใช้น้องเขาสักประมาณแบบสิบวันแล้วค่อยมาทำรีวิวหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เวลาหยดเขาออกมานี้เลย แค่ต้องหยดเขาออกมานะคะ นี่ แล้วก็แกมชอบสกินแคร์ของเขาตรงที่ว่าไม่มีสีไม่มีกลิ่น เขาจะทำให้ผิวเรามีความเรียบเนียนมากๆ ตื่นเช้ามาแกมรู้สึกได้เลยว่ารอยขรุขระบนใบหน้าเนี่ยเรียบเนียนหายไปเลยใช้แค่คืนเดียวนะคะ อย่างที่แกมบอกคือเขามี acid ต่างๆ แล้วก็มีตัว niacinamide นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าถ้าแกมได้ทดลองใช้เขาประมาณ สิบ วันเนี่ยน่าจะเห็นผลดีทุกคน เดี๋ยวเอาจริงคือตัวนี้แกมตื่นเต้นมาก เดี๋ยวขอแบบไปทดลองจริงๆ แล้วเดี๋ยวมาทำรีวิวเต็มๆ อันนี้เนี่ยแบรนด์แค่ส่งผลิตภัณฑ์ให้มาเป็น พี อาร์ นะคะ ไม่ได้มีการสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น แต่ชอบจริงเดี๋ยวจะมารีวิวให้นะคะนะคะ เป็นสกินแคร์จาก วันโอโอโฟร์ ซึ่งไม่คิดเลยว่ามันจะมีวันนี้ทุกคน วันที่เราได้ขวดที่สองมา อยู่ในใช้แล้วไม่ชอบ เพราะอะไร เพราะว่าแกไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบผิวระคายเคืองง่ายนะคะ มีอยู่วันหนึ่งลองใช้คุณน้องคนนี้นะคะ โปะแผลสดอะทุกคน โปะแผลสดก็คือคิดอะไรไม่รู้เพราะว่าแผลสดเนี้ยมันอยู่มานานมาก แล้วมันก็คืออยู่ดีมันก็ขึ้นมาแล้วมันก็ไม่หายไปไหนนะคะ โปะคุณน้องคนนี้เข้าไปนะคะ ตอนนี้จากแผลแดงๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยรอยหายไปแล้ว มันก็มีความรู้สึกว่าคนที่แพ้ง่ายระคายเคืองง่าย ผิวแดงง่ายๆนะคะ ลองดูน้องเขาได้เลยทุกคน เขาจะมีความเป็นน้ำแล้วก็กลืนเข้าสู่ผิวไปเลย ต่อไปนะคะเป็นสกินแคร์เหมือนกัน เป็นสกินแคร์ที่ได้มาจากร้าน All About You นะคะ Facial Toner ก็มีหลายเวอร์ชั่น เขามีแบบแบบไม่มีกลิ่นก็มี หรือว่าเป็นเวอร์ชั่นกลิ่นดอกกุหลาบก็มีนะคะ เป็นโทนเนอร์ที่แกมใช้ตอนอยู่ที่อเมริกา แล้วก็รักจริงชอบจริง ก็มีกรดอ่อนๆที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ใบหน้าสว่างกระจ่างใส ทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ แล้วก็ช่วยลดสิวอุดตันได้ เขาก็จะมีความแบบเบาๆ เหมือนเป็นน้ำเลยนะคะไปนะคะ L'Oreal ออกมาสคาร่าตัวนี้มาใหม่ Air Volume Mega Mascara นะคะ Easy Waterproof นะคะ แล้วจะได้ขนตาที่มีความฟึ่มขึ้น ขนตาหนาขึ้น แต่จะไม่ได้ทำให้ขนตาเรามีความยาวนะคะตัวนี้นะคะ หกเจ็ด ชั่วโมงสำหรับแกมในอากาศแบบปกติอะคือเอาอยู่ทุกคนแต่ตัวนี้นะคะอย่าให้ได้เจอน้ำแกมคุยกับพี่ต่อนะคะ ก็ทดสอบความติดทนนานของตัวนี้นะคะ โดยการแบบใช้ฝักบัว ปรากฏว่ามันไหลทุกคน ก็ไม่น่าจะกันฝนได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในชีวิตเฉยๆ ไม่ได้เจอฝนอะไรเงี้ย ตัวนี้ หกเจ็ด ชั่วโมงสำหรับแกมคือเอาอยู่ หลังจาก สิบ ชั่วโมงนะคะ จะมีแบบน้องไหลๆมาบ้าง แต่ว่าไม่ได้ดูแย่มาก แล้วก็ไม่ได้ดูแพนด้ามากนะคะ เป็นมาสคาร่ารุ่นเดียวจาก L'Oreal ที่แกมใช้แล้ว work ทาง Cosluxe นะคะ เขาออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาทุกคน ทุกคนนี่ Sand Glow ค่ะเขาก็จะมีงานไฮไลท์แบบนี้มาให้นะคะ อันนี้จะเป็น highlighter ของเขา อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นงาน contour แบบนี้ ซึ่ง contour เนี่ยก็จะมากับแปรงหน้าตาอีกแบบหนึ่งทุกคน แกมให้ทุกคนดู คืองานไฮไลท์ อันนี้คืองาน contour นะคะ ทองอ่อนกับทองเข้มนะคะ เงามาก พูดจริง เงามากนะคะ contour จะเป็นแบบนี้ <gasps> ว้าว สีสวยมาก สามารถใช้เป็นที่ทาตาได้เลยทุกคน เพราะว่าเนื้อสีเขาแน่นจริงนะคะ วาวมาก แล้วก็ตรงนี้นะคะ แกมีสิวอยู่ทุกคน น้องเขาไม่จับกับ รอยสิวแกมเลย มีความวาวจริง เขาน่าจะเป็น contour ที่ สีชัดเจนนะ แกมว่าสำหรับผิวแกมอะถ้าแตะเยอะไปมันจะโดดนิดนึง แต่ว่าเราสามารถทาให้เขาแบบดูฟุ้งๆ ดูเป็นธรรมชาติได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีผิวสองสีแล้วก็หา contour ไม่ค่อยได้นะคะ แกมว่าอันนี้เนี่ยก็คือตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ ลองดูได้นะ Maybelline นะคะ ออกลิปตัวนี้มาใหม่ทุกคน ซึ่งแกมซื้อมาครบเลย ห้า สี แต่ว่าเออยังไม่มาทำรีวิวเลย <laughs> แล้วตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีความติดทนนานมาก แต่ว่าเป็นสีที่มีความเป็นธรรมชาติอยู่ แล้วก็อยากให้ดูฟุ้งๆได้นะคะ มีความเป็นงานแบบ soft เนื้อกำมะหยี่กำมะหยี่นิดนึงนะคะ เกลี่ยง่ายสบายปากนะคะ แล้วก็ซื้อตัวนี้มาได้ลองใช้เขาเนี่ยก็คิดถึงตัว L'Oreal Chiffon Signature นิดนึง แต่ว่าเนื้อตัวนี้นะคะจะมีความหนากว่าตัว L'Oreal นะคะนะคะ cushion ตัวใหม่ล่าสุดของจองแซมมุนนะคะ Skin Noodle Cover Layer Cushion ไม่ค่อยชอบงานผิวตัวนี้เท่าไหร่ อยู่บนผิวคนที่มีรูขุมขนกว้างๆเหมือนแกมเนี่ย แกมมีความรู้สึกว่าใช้ไม่ค่อยรอดนะคะ แกมก็จะชอบตัว Skin Noodle Long Wear มากกว่า แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ทุกคนคือ cushion ของจองแซมมุนอะเป็น cushion ที่ราคาดี มีโปรเยอะ มีของแถมเยอะ แล้วก็มี refill ให้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองดู cushion ของจองแซมมุนได้เรื่อง Long Wear cushion อันนี้เนี่ยแกมก็ทำรีวิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไงแกมทิ้งรีวิวไว้ให้ตรงนี้นะคะ หวังว่านะคะวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าแกมมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวแกมมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะคะ ส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ